Match Day คืออะไรอะมาฟังกัน Match Day Match Day คือวันสำคัญของนักศึกษาแพทย์ที่อเมริกาทุกคนนะเพราะว่าเป็นวันที่เด็กทุกคนในอเมริกา ที่สุดท้ายเขาจะรู้กันว่าเขาต้องไป train ที่ไหนอะตอนขึ้นปี 3 ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์เราจะเริ่มคิดว่าเราจะเรียนทางด้านไหนอะส่วนใหญ่ตอนปี 4อะเราจะวนสาขานั้นอะให้เยอะสุดอะเป็น elective เพื่อที่จะแสดงตัวเราอยากเรียนทางด้านนี้อะตอนช่วงกันยาของปีสุดท้ายอะเราจะสมัครผ่านคอมพิวเตอร์อะสมัครทั่วประเทศอะหลังสมัครไปช่วงธันวาคมอะเขาจะเริ่มมีการสัมภาษณ์อะ ตอนสมัครไม่ได้สมัครฟรี สมัครเท่ากับประมาณ1,000กว่าบาท เราก็ต้องสัมภาษณ์ต่างหากอะสัมภาษณ์ก็คือปกติเราจะต้องบินไปที่นู่นอะ พักโรงแรมหนึ่งคืนเราก็สัมภาษณ์อะทั้งวันอะเราจะสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเราก็ช่วงกุมภาพันธ์อะเราก็จะสามารถที่จะ submit rank list submit a rank list คือการ submit rank list ก็คือเราจะลงลำดับ 1 2 3 4 สถาบันที่เราสมัครไปแล้วแล้วก็ได้สัมภาษณ์อะเราก็ทุกสถาบันในอเมริกาเขาจะ rank เด็ก เขาจะลงลำดับนักศึกษาแพทย์ที่เขาชอบมากสุดอันดับหนึ่งลงมาเลยจะ submit ผ่านคอมพิวเตอร์อีกรอบหนึ่งหลัง submit คอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้เป็นวันสำคัญ คือเพราะวันนี้เป็น match day เราจะรู้กันทุกคนตอน 10โมงเช้าอ่ะที่อเมริกาว่าเขาได้ ไปเรียนที่ไหนได้บ้างอ่ะแต่ก่อนวันพฤหัสที่เรียกว่า match day มันจะมีวันจันทร์ คือเราจะรู้ว่าเรา match หรือไม่ได้ match ถ้าไม่ได้ match ก็คือจะเศร้ามากอะ <laughs> ถ้า match ก็คือก็โชคดีอะเราก็รอวันพฤหัสจะได้รู้อะถ้าไม่ได้ match ก็คือเราก็ต้องหาที่อื่นไปทำงาน จันทร์นั้นเขาก็เรียกว่า Black Monday Black Monday ทำไมเขาเรียกว่า Black Monday เพราะว่าถ้าไม่ได้ match เศร้าจะตายพออยู่ขยันมา4ปีแล้วสุดท้ายอะหางานก็ไม่ได้อะฉะนั้นวันนี้ก็คือขอให้ทุกคนโชคดีที่ได้ match โดยเฉพาะมันจะมีคนไทยพยายามไป match หลายคนนะถ้า match ไม่ได้อะไม่ต้องกังวลนะสู้ต่อไปครับ